จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่ประชากรโลกมีแนวโน้มของอายุขัยที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้มีความจำเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องของความต้องการการดูแลเรื่องโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดที่ต้องครอบคลุมมากยิ่งขึ้นตามลำดับ และจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เองนะคะทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับการบริการและก็การป้องกันโรคหัวใจนะคะรวมไปถึงการส่งเสริมสุขภาพ จึงเกิดเป็นสถาบันโรคหัวใจนะคะหนึ่งในศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของบำรุงราษฎร์ที่พร้อมชูศักยภาพระดับ world class ในทุกมิตินะคะทั้งวิจัยคิดค้นพัฒนาแล้วก็รักษาด้วยนวัตกรรมแห่งแรกในไทย โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงอาทิรัตน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวเปิดงาน ร่วมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์กุลวีนะคะแพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และผู้อำนวยการสถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์เข้าร่วมงาน พร้อมเปิดเผยถึงผลลัพธ์ทางคลินิกนะคะในการรักษาในปี 2565 ที่ผ่านมาให้ได้ทราบกันภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือ ผม คิดว่าบำรุงราษฎร์และก็แผนกหัวใจของเรานะฮะ เราทำเพื่อคนไข้ เราจะเป็น patient advocate หมายความว่าเราจะทำพยายามจะทำให้เขาดีที่สุด แล้วโดยเฉพาะ ให้เขาทั้งตัวคนไข้และครอบครัว ให้เขามีความสุข แล้วเราก็เห็นความสำคัญว่าเวลาคนไข้ที่บำรุงราษฎร์ที่มาที่บำรุงราษฎร์เนี่ย นี่ทั้งทั่วโลกทั้ง expat อะไรพวกเนี้ยเขามีความหวังมาก ที่ว่าเขาจะได้การรักษาที่ดีและที่จะทำให้เขาหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น pressure ของเรา ที่จะว่าทำยังไงเราถึงจะให้เขาทำได้ให้หายได้ เราจะต้อง ทำให้แน่ใจว่าตัวทีมของเรา เทคโนโลยีของเรา แล้วการรักษาของเราเนี่ยมัน up to date แล้วก็ดีจริงๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ ต้อง mandate กับของเราเราจะต้องการเรียนรู้ จะต้องมีการปรับปรุงทาง Executive แล้วก็ Administration ของบำรุงราษฎร์ก็จะต้อง ลงทุน เพื่อที่จะปรับปรุง ไปเรื่อยๆ ไม่อยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกประการที่ผมพูดมาเนี่ยทาง บำรุงราษฎร์เนี่ยได้ทำทุกอย่างทำเพื่อคนไข้ ลงทุนเพื่อจะทำให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราไม่คิดว่าเราเก่งที่สุดเราจะพยายามจะว่าทำยังไงถึงจะเก่งกว่านี้ขึ้นมา ผมหวังว่านะภายใน 5-6 ปีเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำให้ทั่วโลกเขารู้ว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ย เป็น one of the best center in the world ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ฮะคือเราจะเป็น ที่เขาไว้ใจได้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยจะได้การรักษา ที่ดีที่สุดขึ้นมาครับซึ่งในตอนนี้มันก็เหมือนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะโดยเฉพาะ ถ้า ผมจะเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ว่าคนไข้ตอนนี้ที่มาจากทั่วโลกเนี่ยเขาก็คิดอย่างนั้นตอนแรกๆที่เข้ามาบำรุงราษฎร์เนี่ยเมื่อ 10 20 3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดว่าได้รักษาการดีเท่ากันกับที่อื่นแต่ว่าราคาการรักษาถูกกว่า แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแต่ตอนนี้ คนเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยมีหมอที่ดีมีการรักษาที่ดีขึ้นมาโดยเฉพาะนี่ถ้าผมจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ทั้งในอเมริกาทั้งในยุโรปเนี่ยเขาจะมีปัญหามากในเรื่อง healthcare ของเขา เพราะว่า เขามีการตัด budget เยอะแล้วก็คนไข้ก็ไม่ประทับใจ ไม่ I'm not sure to say in Thai เพราะว่า not satisfied แล้วก็หมอก็ไม่ happy หมอก็ทำงานมากแล้วก็เวลาที่จะให้กับคนไข้เวลามาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนหมด หลายๆคนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยเขาก็จะมาหากับเราที่นี่